คลิปนี้นะครับถ่ายทำเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมานะครับในงาน Dimensional Transcendence ครับที่ Paradise Park ครับมา Stand Up Vanguard ครับโดยแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์รอบ top 32 นะครับระหว่างคุณบาสที่เล่นอารุคิเตะนะครับกับคุณก้าที่เล่นเมสยานั่นเองนะครับ ว่าคุณบาสทิ้งมือ1ใบครับและทำการ ride ไปอารุคิเตะเกต1ครับ skill อารุคิเตะเกต1นะครับก่อนอื่นนะครับได้ ride เดเคสก่อนครับและ skill อารุคิเตะเกต1ครับเมื่อ ride ทับอารุคิเตะเกต0ครับเอาออเดอร์วิจัย1ใบขึ้นมือได้ครับเป็นออเดอร์ภูเขาไฟนั่นเองนะครับ จากนั้นทำการสับกองก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการขึ้นมือ และก็ทำการเซตออเดอร์ภูเขาไฟเลยนั่นเองครับทำการเปิด top card 5ใบครับโชว์ให้อีกฝ่ายดูครับ แล้วนำ monster ไคจู2ใบครับ1ใบขึ้นมือ1ใบลง drop ครับแน่ว่าเปิดเจอ2ใบเลยครับ แน่นอนว่าคุณกล้าก็ถาม skill ของแต่ละตัวเลยครับว่าแต่ละตัวทำอะไรได้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าคุณบาสก็ทำการอธิบาย skill นะครับ ทำการสับกองครับสับสับสับ สับสับสับ โอเคมีตัวหนึ่งครับถ้าถูกทิ้งครับโดนลงดีได้อีกตัวหนึ่งเป็นชิวหมื่นนะครับนะว่าเลือกหยิบตัวชิวหมื่นครับขึ้นมือนะครับแล้วก็แน่นอนว่าอีกตัวหนึ่งลง drop ครับแล้วกด skill ของออเดอร์ภูเขาไฟครับ rest แล้วครับแล้วเอาไคจูไป skull นั่นเองครับส่วนคุณก้าครับ Energy Charge 3ครับ แล้วก็ทำการทิ้งเป็นไซเคิลจี้ครับและทำการ ride เป็นแอสลีเมสยาครับ แน่นอนครับว่า skill ของแอสลีฟครับ ride ทับนีออนเมสยาได้ crest เอาเทอร์อีโกเมสยาครับแล้วก็ได้รับ ride ได้ crest ครับแล้วก็ Energy Charge 3หน่วยเมื่อเริ่มหลังครับและใช้ skill ของไซเคิลจี้ครับจ่าย3เหลือ0นะครับแน่นอนครับว่า turn หนึ่งนะครับสามารถจั่ว3ใบได้เลยครับเมื่อเริ่มหลังนั่นเองครับเรียกว่าเฟี้ยวจริงๆครับ deck Strike นะครับ และตีไป pure ๆเลยครับ8,000ใส่ vanguard ครับ เช็คครับเป็นไซเคิลจี้อีก1ใบครับ turn คุณบาสครับ stand and draw ครับ Energy Charge เป็น3หน่วยครับ คุณบาสทำการทิ้งเป็นไคจูอีก1ใบครับและทำการ ride เป็นอารุคิเตเก2ครับซึ่งแน่นอนครับ skill ของอารุคิเตเก2ครับเหมือนกับอารุคิเตเก1ครับก็คือเมื่อทำการ ride ครับอารุคิเตเก1ครับเอาออเดอร์วิจัย1ใบนะครับขึ้นมือนะครับแล้วก็สับกล่องนั่นเองครับก็เลือกหยิบออเดอร์ภูเขาไฟแน่นอนอยู่แล้วครับ deck นี้เล่นแค่ออเดอร์วิจัยแบบเดียวนั่นเองครับ แล้วเช็คการได้ drop เลยครับทำการร่ายออเดอร์ภูเขาไฟครับเปิด top card 5ใบครับโชว์ให้อีกฝ่ายดูนะครับแล้วเลือกไคจู2ใบครับ1ใบขึ้นมือนะครับ1ใบลง drop ครับ เมื่อกี้เหมือนเห็น PG แวบๆครับกับไคจูอีก1ใบนะครับเอ้ยเป็นไคจู3ใบนะครับดูผิดไปครับ แน่นอนครับก็ ตัวเดิมนะครับ Double R คนดีคนเดิมนะครับเลือกนะครับและอีก1ใบเป็น PG นะครับ น่าจะต้องหยิบ PG ขึ้นมืออยู่แล้วนะครับ สับกองครับ PG ขึ้นมือครับอีก1ใบลง drop ครับ จะกด text ของ set order เลยไหม กด text set order เลยครับ rest 2ครับ เอาไคจู2ใบไป scout ครับ ไคจูตัวแรกครับเป็นไคจู promo ครับกับอีกตัวหนึ่งเป็น double R ครับ จากนั้นไม่รอช้านะครับดูก่อนนะครับจะทำอะไรต่อครับ call พี่แมงสาบครับพี่แมงสาบ shield 10,000มี skill ครับเมื่อลง rear ครับสามารถเอาไคจูจากใน drop นะครับไป scout ได้เลยครับ แล้ว call พรีกามปูนะครับ พรีกามปูตีไปก่อนครับ10,000ครับ แน่นอนว่าคุณกล้าเลือกปล่อยครับเช็คครับบอร์ดครับและอารุคิเตเก2ตีครับ10,000ปาเป็น 15,000ไปเลยครับเช็คครับคลีครับออกข้างครับแล้วก็ตีแล้วครับ แมงสาบตีอยู่ที่ 20,000นะครับ คุณกล้าคิดเลยครับว่าคุณกล้าจะเลือกปล่อยดีหรือเปล่าครับ คุณกล้าก็เช็คนะครับ แน่นอนครับว่าคุณกล้าเลือกปล่อยครับเช็คครับเป็นคลีครับอีกหนึ่งใบเป็นมิคานินั่นเองครับแล้วก็ผ่าน turn เลยครับ turn คุณกล้าครับ stand and draw ครับ energy charge เป็น3หน่วยครับ คุณกล้าจะทิ้งไซเคิลจี้อีกรอบหนึ่งครับและทำการ ride เป็นอาโรซอลเมสยาครับจ่าย3จั่ว1ก่อนครับจาก skill ของไซเคิลจี้ครับ แน่นอนว่าคุณกล้าก็เช็คอยู่เลยครับว่าจะทำอะไรต่อดีครับ เท่าที่ดูนะครับก็แน่นอนครับ 10,000 ตีใส่พลีก้ามปูเลยครับ คุณบาสคิดหนักเลยครับว่าจะปล่อยดีไหมแต่ผมว่าน่าจะปล่อยนะครับเพราะมือคุณบาสเองก็น้อยพอสมควรเลยนั่นเองครับ แล้วคุณบาสเลือกปล่อยครับคุณกล้าเช็คครับเป็น Elementary Sanctitude ครับแล้วก็คุณบาส Stand and Draw ครับ เป็น G ตอนนี้ก็เป็น6หน่วยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้คุณบาสคิดอยู่ครับว่าจะทิ้งอะไรเป็นค่า cost ในการ ride ในรอบนี้ดีครับ เลือกทิ้งเป็นแมงสาบครับและทำการ ride ครับเป็นอารุคิเตะตัวใหม่ครับ แน่นอนว่ากด text set order อันแรกก่อนครับเลือกที่จะเอาครีกามปูนะครับเข้าไปครับ แล้วกด skill ของ promo นะครับ soul blast 2โดดตัวเองลง rear ครับและปัดตัวเองอีก 5,000ครับเป็นตี 13 นะครับ และ skill ของตัว promo ครับเลือกหยิบการ์ดนะครับไคจูนะครับที่อยู่ใน order zone นะครับ1ใบขึ้นมือแต่ต้องแลกกับการทิ้งมือ1ใบครับเลือกหยิบครีกามปูนะครับแล้วก็เลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบทิ้งเป็นครีครับ ขยับลงมาครับแล้ว call ลงมาเลยครับ ไม่รอช้าครับเข้าสู่ช่วง Battle Phase เลยครับ 13,000 ตีไหมครับอีกข้างตีแค่13ครับส่วนพรีกามปูตี15ครับ แน่นอนคุณกล้าเลือกปล่อยครับเช็คครับบอร์ดครับบอร์ดครับคุณกล้า damage check ครับเป็นไซเคิลจี้ครับ15ตีครับ และแน่นอนครับเมื่อตีเสร็จก็บึ้มตัวเองจั่วการ์ด1ใบได้ด้วยครับ แน่นอนคุณกล้าถามนะครับอีกเลนหนึ่งตีครับอีกเลนหนึ่งตีแค่ 13,000 ครับชิปครับแล้วคุณกล้าก็เลือกปล่อยครับเป็นมิคานี่ครับบึ้มจั่วครับแล้วก็โปรโมตี 13,000 ครับ แต่คุณกล้าบอกว่า แน่นอนครับว่าศึกนี้คุณกล้าคิดหนักนะครับเลือกปลาเอลโดเบสครับโชว์เลยครับแบงค์ผมใหญ่ครับจากนั้นครับ stand and draw ครับ ตอนนี้จี้เป็น3หน่วยแล้วครับ คุณกล้าเลือกทิ้งเป็นมังกรทิ้ง stride เลยครับและทำการ ride เป็นอัลเทอร์อีโกเมสยาครับมังกรทิ้ง stride ครับเมื่อถูกทิ้งเป็นค่า cost จากการ ride เกรด3จากใน ride ครับจั่วการ์ด1ใบครับ แน่นอนว่าคุณกล้าก็ถามเลยครับว่าจะขอทิ้งมังกรทิ้ง stride 2ตัวเพื่อเป็นการ stride ในรอบนี้ครับแน่นอนครับว่าก่อนทิ้งนะครับ คุณบาสเรียกจัดเลยครับ <laughs> ให้จัดมาดูเลยครับว่าสามารถทำอย่างนี้ได้จริงเหรอครับโดยการทิ้งมังกรเกรด3 2ใบในการ stride นั่นเองนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่าถ้าเกิดทิ้ง2ใบก็เหมือนกับเท่ากับจั่ว2เลยครับแต่แน่นอนว่าผลของการ stride ทิ้งให้เกรดรวมเท่ากับ3ก็พอครับแต่นี่เล่นจะทิ้งถึง6เกรดเลยครับ แต่ว่าจัดก็ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่าทำได้หรือเปล่าครับ เรียกว่า play นี้ของคุณกล้านะครับค่อนข้างแปลกพอสมควรเลยครับแต่เข้าใจได้นะครับใครอยากจะเก็บชิวศูนย์ไว้บนมือเหรอครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าขอจัดเช็คแล้วครับจัดบอกว่าทำได้ครับแน่นอนคุณบาสก็ให้เลยครับทิ้งการ์ดเกรด3 2ใบเป็นค่า cost ในการ stride ครับและทำการ ride เป็น Amnesty Messiah ครับ แน่นอนครับว่า skill เกิดขึ้นพร้อมกัน2อย่างครับ skill ของมังกรทิ้ง stride ครับจั่ว2นะครับจั่ว1จั่ว1ก่อนครับ แล้วก็ skill ของอโรซอลครับโดดตัวเองลง rear ครับแล้วก็ทำการ soul charge 1ครับ แล้วก็กด stride skill ครับบาส1ครับ ล็อก rear guard ของเรา1ใบครับแล้วก็แน่นอนว่าคุณก้าก็เลือกที่จะล็อกตัวโปรโมนั่นเองครับ เหมือนคุณก้าขอเก็บไปคิดก่อนครับแล้วน่าจะไม่เปลี่ยนใจครับก็คือล็อกตัวโปรโมนั่นแหละครับ แน่นอนว่า van ปรับพลัง 5,000 ไม่พอครับไล่ออเดอร์กราดเท้าซ้ำเข้าไปอีกครับจั่วการ์ด1ใบครับ นี่ขนาดยังไม่รวมเทคจากเคสนะครับตอนนี้ van ตีอยู่ที่ 38,000 แล้วนั่นเองนะครับ และดูเหมือนคุณก้าจะหยิบการ์ด4ใบลงมา การ์ด4ใบนั้นก็คือเราแก๊งเมสยา and the gang นะครับที่ตีเพื่อที่จะปัดเวมและลุกได้นั่นเองนะครับได้แก่อเรสเตอร์2ตัวครับและ Sacrifice อีก2ตัวนั่นเองครับ เลนแรกตีออกก่อนเลยครับ23ใส่ vanguard ครับตีใส่ศูนย์ dam ของคุณบาสครับ แน่นอนว่าคุณกล้าก็บอกนะครับเบาสุดแล้วครับหลังจากนี้จะแรงนะครับแล้วก็ล็อกครับ แล้วก็ปัดพลัง van 5,000ครับจาก Text Sacrifice ครับแล้วก็23ครับ ล็อกปัดพลัง van อีก 5,000 ครับตอนนี้ van ตี48นะครับและรวมจาก Crest อีกนะครับเป็น53นะครับ skill ของ Amnesty Messiah ครับบ้านหนึ่งครับงาย G Zone 1ใบครับเลือก unlock การ์ดกี่ใบก็ได้ครับเลือก unlock 5ตัวเลยครับ จากนั้นครับสามารถเลือก unit 1ใบนะครับเลือกบวก 5,000 ต่อจำนวนการ์ดที่ถูกปลดล็อกด้วยความสามารถนี้นะครับเลือกให้กับ Arrester ข้าง dam นั่นเองครับและแน่นอนครับว่าเทคของเจ้าอาโรซอลนะครับเมื่อถูกปลดล็อกครับตัวที่อยู่ข้างหน้ามันปัดเพิ่มอีก 10,000 ด้วยครับตี58นั่นเองนะครับ โคตรแรง เช็คไปเลยครับเป็นครีครับ คีนะครับพลังอาร์เรสเตอร์ข้าง deck ครับคีอีกหนึ่งใบครับคี van ครับ พลังน่าจะอาร์เรสเตอร์ข้าง deck ครับ พลังอาร์เรสเตอร์ข้าง deck ถูกแล้วครับเฮ้ยคิวครับ คิวหนึ่งใบครับ พลังให้ใคร พลังให้กับอาร์เรสเตอร์ข้าง deck อีกเช่นเดียวกันครับและมาเช็ค3นะครับบอร์ดบอร์ดแล้วก็บอร์ดครับโอ้โห แน่นอนว่าอาร์เรสเตอร์ข้าง deck ตอนนี้ก็แรงนะครับเอาอาร์เรสเตอร์ข้าง dam ตีก่อนเลยครับ มันจะเป็น28บวกอีก 25,000ครับแน่นอนว่าคุณบาสเลือกปล่อยเลยครับล็อกนะครับปัดพลัง van 5,000ครับแล้วอีกข้างนึงครับโคตรแรงครับแน่นอนว่าคุณบาสนะครับเลือกปา PG ไปเลยครับให้มันครบจบเลยครับแล้วก็ล็อกครับ จากนั้นนะครับก็จบ turn เลยครับแล้วก็ skill GB2 นะครับและ Trace Text ที่4ครับเอาการ์ดที่ปลดล็อกของคุณบาสครับไปบายครับแล้วก็ GB2 ของ Alter Ego Messiah ครับต่อการ์ดที่ถูกปลดล็อกครับ soul blast 1ใบครับและจั่วการ์ด1ใบครับเนื่องจากมี soul แค่4ใบครับแต่มีปลดล็อกการ์ด5ใบครับก็ soul blast 4จั่ว4ไปเลยครับและจบ turn เลยครับ turn ของคุณบาสครับ Stand and Draw ครับ Energy เป็น 9 หน่วยครับ คุณบาสทำการ Persona Ride เป็นอารุกิเตะครับจั่วการ์ด1ใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีก 10,000 ครับ เลือกที่จะจ่าย7จั่ว1นะครับสำหรับคุณบาสใน turn นี้ แน่นอนครับว่าขยับตัวแมงสาบขึ้นมาครับ แล้วก็เช็คเลยครับ มีพริกกามปู1ใบครับและมีพี่แมงสาบนะครับ โอเค เลือก tap order วิจัยครับเอาพริกกามปูเข้าไปครับ แล้วขอพริกกามปูครับแล้วกด skill ของอารุคิเตะครับเมื่อมีไคจูลงมาครับเลือกไคจูนะครับที่ชื่อเหมือนกับไคจูที่ลงมาเมื่อกี้ครับที่อยู่ใน order zone ของเรานะครับลง drop ครับและปัดให้ไคจูตัวนั้นอีก 10,000 ครับ แน่นอนว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับว่าจะทำอะไรต่อดีครับเลือก call เป็นตัวเกณฑ์หนึ่งครับและ skill ของ set order ครับเอาพลีกามปูนะครับกลับไปอีกรอบหนึ่งครับ แน่นอนว่าก็คำนวณพลังกันไปครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ turn นี้ครับอารุคิเตนครับสามารถตีได้ถึง 5 wave ด้วยกันนั่นเองนะครับ และตีไปแล้วครับ 20,000 ใส่ vanguard ครับ คุณกล้าไม่รอช้าครับปาไซเคิลจีนะครับจ่าย3จั่ว1ครับ และปาอะไรไปกาดเพิ่มดีครับ เลือกปาเป็นมังกรมาเลยครับ 35,000 ครับ เลือกปาเป็น33ครับ แล้วก็38ครับ บึ้มตัวเองจั่วการ์ด1ใบครับ แล้วก็อารุเคเตะตีออกอยู่ที่23ครับ CB1 ครับเลือกไคจู2ใบครับคอลง rear ครับเลือกเป็นไคจูตัวใหม่ตัวเกรด3ครับแล้วก็พลีกามปูอีก1ตัวครับ และแน่นอนครับว่า skill ของตัวไคจูเกรด3นะครับเมื่อลง rear จากความสามารถของอารุคิเตะครับก็สามารถกดเทคได้ครับซึ่งขออุบไว้ก่อนนั่นเองนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับคุณบาสอยากอธิบายครับก็อธิบายนะครับเมื่อไคจูตัวเกรด3มาลงมาจากเทคความสามารถของอารุคิเตะนะครับก็สามารถ CB1 ครับเพื่อลบพลัง vanguard ของอีกฝ่าย 5,000 ได้นั่นเองครับแน่นอนว่าคุณกล้าเลือกปา Elementary Sanctitude ไปก่อนนะครับก็เช็คครับได้เป็น cri นะครับอให้กับพรีกามปูเรานั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเทคของตัวเกรด3ครับที่ call อยู่ข้าง deck ของคุณบาสนะครับจะลบพลัง vanguard อีกฝ่าย 5,000 ได้นะครับเพียงแค่1 CB เท่านั้นครับ และแน่นอนครับตัวมันเองครับบวกหมื่นบวก cri ครับถ้าเกิดลงมาจากความสามารถของอารุคิเตะนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวตี2 cri ที่ pressure สุดๆเลยครับแถมตอนนี้นะครับข้างที่2 cri ก็มีอยู่อีกข้างนึงครับก็คือพรีกามปูที่ได้เช็คได้ critical trigger เมื่อกี้อีกครับ และแน่นอนครับว่าหลายๆคนอาจสงสัยครับไคจูตัวเกรด1ชมพูว่าทำอะไรได้ครับมีเด็กก็คือเมื่อมัน boost ครับสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบได้ครับแต่แน่นอนครับกดเทคก่อนครับลบพลัง vanguard อีกฝ่าย 5,000 ครับแล้วก็จะกดเทคของน้องชมพูหรือเปล่า ถ้ากดเทคของน้องชมพูก็คือทิ้งมือ1ใบครับและแน่นอนครับว่าตัวของน้องชมพูจะปัดพลังเพิ่ม 2,000 ให้กับเจ้าตัวของไคจูเกรด3นั่นเองนะครับ หาเลือกทิ้ง1ใบครับปัดเพิ่มอีก 2,000 ครับ แล้วก็ skill ของตัวที่ทิ้งไหมครับบ้าน1 call ตรง rear ครับปัดเพิ่มอีก 5,000 ครับ ก็จะเป็นตัว boost 13 เลยนั่นเองครับ แน่นอนครับว่าไหนๆก็ไหนๆขอคำนวณจากลบเป็นบวกเลยครับเพื่อความว่องไวครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือจะเป็น 3343 นะครับ48 2 คินั่นเองนะครับ แน่นอนว่าคุณกล้าเลือกปา PG เลยครับเพราะว่าอีกขั้นครับตีออกอยู่ที่53 2 คริเหมือนกันครับ แต่ดูเหมือนคุณกล้าจะโชว์รวยนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะปิดได้ครับปา 15,000 4ใบครับ ซึ่งมีค่าพลัง4รวมทั้งหมด 73,000ครับแล้วก็ skill พี่กล้ามปูบึ้มตัวเองจั่วการ์ด1ใบครับ แล้วก็จบ turn ครับ turn ของคุณกล้าครับ Stand and Draw ครับ Energy Charge 3หน่วยครับ แน่นอนว่าคุณกล้าถามนะครับการ์ดบนมือมีกี่ใบครับเพราะว่าคุณกล้าคิดว่าน่าจะปิด turn นี้ครับเลือกทิ้งเป็นตัวมังกรทิ้ง stride นะครับ จากนั้นนะครับจะทำการ stride เป็น Amnesty Messiah อีกรอบหนึ่งครับ จั่วหนึ่งจากมังกรทิ้ง stride ก่อนครับ แล้วก็จ่ายศูนย์นะครับจากเทคของมังกรครับ move ตัวเองออกนอกเกมครับเพื่อที่จะเอามังกรทิ้ง stride ที่ทิ้งไปเมื่อกี้ขึ้นมือนั่นเองนะครับ แน่นอนกด stride skill ครับ blast หนึ่งครับ ล็อกอาโรซอลนะครับ เพื่อที่จะล็อก การ์ดอีกหนึ่งใบนั่นเองครับ นะครับเลือกล็อกเป็นตัว boost เลยครับเพราะตัว boost ค่อนข้างอันตรายนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้แต่ละเลนนะครับตีแรงสุดๆเลยนั่นเองนะครับ ว่าถ้าบวกพลังจริงๆแล้วนะครับ van นะครับตี pure ๆ48นะครับ แน่นอนครับให้ rear ตีก่อนครับตีออกอยู่ที่33นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าคุณบาสก็ถามพลัง4ดีรวมนะครับแน่นอนว่าอีกข้างหนึ่งก็ตี33นะครับแต่แน่นอนว่า text ของ Sacrifice ก็ปัดพลังให้ van นะครับแน่นอนว่ามี Sacrifice 2ตัวก็ปัดพลังให้ van อีก 5,000 นั่นเองครับก็รวมแล้วนะครับ van จะตีออกอยู่ที่63นั่นเองครับแต่ถ้าเกิด unlock อโรซอลไหมครับเท่ากับ van จะตีอยู่ที่73ครับแน่นอนว่ามือคุณบาสไม่พอการแน่นอนครับคุณบาสไม่รอช้าครับรีบดูเลยครับว่า trigger ออกไปแล้วกี่ใบครับโดยเฉพาะฮิลนั่นเองครับ เรียกว่าแต่ละเลนนะครับแรงสุดๆเลยครับแคเรียตัวเดียวก็ตีละ33นะครับ33 33อีกข้างหนึ่ง73นะครับโอ้ แน่นอนว่าคุณบาสน่าจะมือไม่พอเลือก take dam นะครับและเป็น cri ครับทำให้ชัยชนะตกเป็นของคุณกล้าที่เล่นเมสยาครับ